สวัสดีค่ะทาไปบ้างแล้วนะคะไปก่อนทาไปก่อนแล้วก็เอ่อลองเปลี่ยนฉากดูนะเจ้าหลงบอกว่าเปลี่ยนฉากรีวิวบ้าง <laughs> อย่าซ้ำๆเดิมเอาความรู้มาจากเจ้าหลงนะคะคลิปล่าสุดนะเจ้าหลงบอกว่าวิธีรีวิวให้ได้ยอดขายอะไรประมาณนี้นะคะใครสนใจก็ไปดูคลิปเจ้าหลงได้นะ แต่ป้าน่ะเป็นประเภทความจำสั้นปลาทอง <laughs> จำได้ข้อเดียวข้ออื่นไปเบิ่งเอาเด้อ <laughs> จำได้แค่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนฉากบ้างแล้วป้าอยู่ในห้องไงจะเปลี่ยนยังไงล่ะป้าก็หันหันกล้องไปทางทางที่เป็นกระจก <laughs> เปลี่ยนอะไรเอาซ้ำนี่ละเด้อครีมกันแดดมาร์คอัพฉ่ำวาวนะคะครีมกันแดดผสมครีมบำรุงแล้วก็มีแป้งรองพื้นให้นะคะทาแล้ววาวค่ะทาแล้ววาว <laughs> พูดมากไม่ได้นะ อธิบายสรรพคุณเกินจริงก็ไม่ได้นะคะครีมกันแดดมาร์คอัพฉ่ำวาวกระปุกละ เก้าสิบเก้าพาเพื่อนออกนอกแพลตฟอร์มก็ไม่ได้เด้นี่ปักตะกร้าแล้วก็จิ้มที่ตะกร้าเอานะคะ คุณสมบัติมีวิตามิน E วิตามิน B นะคะ มีสารสกัดจากเมือกหอยทากค่ะ มี สารสกัดป้องกันรังสี ยู วี ยู วี บี และ ยู วี เอ ลิ้นพันกัน โอ้ยเนาะการพูดมันยากที่สุดแล้วนะลิ้นเราถือไปเรื่อยไปขนาดเรารู้อยู่นะ เราอ่านมาแล้วเรารู้เราจำได้แต่พอเราพูดอะลิ้นมันพันกัน <laughs> เอาเอาตามนี้แหละเอาตามนี้แหละสนใจจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะกระปุกเดียว เก้าสิบเก้า ลองลองใช้ดูก่อนอย่าอย่าเชื่อป้าค่ะลองใช้ดูก่อนเนื้อเขาเนื้อครีมเขาบางเบานะคะ เนี่ยเนื้อครีมจะเหมือนเหมือนครีมที่อยู่บนหน้าเค้กเลยบางเบาพอแต้มแล้วก็ปาดไปจะรู้สึกไม่เหนียวไม่หนักนะคะจะรู้สึกเย็นครีมกันแดดบางทีเราเจอปัญหาคือมันร้อนไงพอทาแล้วมันจะรู้สึกร้อนๆแล้วเหนียวๆแล้วก็หนักๆหน้าอันนี้ไม่นะคะอันนี้จะเป็นเบาๆพอทาแล้วตอนแรกจะรู้สึกเย็นแล้วพอเกลี่ยก็เกลี่ยไปได้ง่ายๆเลยแล้วมันก็จะค่อยๆซึมหายไปแล้วก็เป็นเนียนแล้วก็รู้สึกแบบไม่หนักหน้ารู้สึกเป็นธรรมชาติรู้สึกเหมือนทาแป้งธรรมดาเหมือนทาแป้งเด็กธรรมดาอะไรประมาณนี้ค่ะรู้สึกสบายขึ้นอ่ะสบายกว่ากว่าที่เคยใช้ที่เคยใช้มาป้าจะรู้สึกเหนียวแล้วก็รู้สึกหนักแล้วพอไปโดนแดดมันก็จะเป็นเยิ้มๆแต่อันนี้จะไม่นะคะก็โฆษณาเกินจริงไม่ได้นะเอาประมาณนี้แหละเอาประมาณนี้ <laughs> สนใจก็จิ้มที่ตะกร้าค่ะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะวันนี้วันที่แปดแล้วนะคะวันที่แปดของครีมกระปุกที่สามค่ะใช้จริงรีวิวจริงค่ะ